สวัสดีค่ะ วันนี้จะแนะนำในส่วนของโปรแกรมบริหารงานสหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนในหัวข้องานประจำวันค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของใบสำคัญรับเงินค่ะ ระบบของเราจะสามารถรับได้ในส่วนของเงินหุ้น เงินฝาก เงินกู้ได้ในหนึ่งใบเสร็จค่ะ ขออนุญาตยกตัวอย่างค่ะ ค่ะ เราจะทำการรับในส่วนของเงินหุ้นกันค่ะ จะรับในส่วนของเงินฝากค่ะ จะรับในส่วนของเงินกู้ค่ะ ระบบของเราจะดึงเลขที่สัญญาเงินกู้ออกมาให้ค่ะ พร้อมทั้งจะแสดงในส่วนของเงินต้นคงเหลือค่ะ และจะแสดงในส่วนของจำนวนเงินต้นที่ต้องจ่ายชำระต่อเดือน พร้อมทั้งคำนวณดอกเบี้ยให้ค่ะ ซึ่งระบบของเราจะแสดงในวันที่ชำระล่าสุดให้ด้วยนะคะ และจะแสดงจำนวนเงินจำนวนวันที่ต้องจ่ายในการคิดดอกเบี้ยค่ะ เมื่อเราได้จำนวนเงินที่ถูกต้องแล้วทำการกดปุ่มบันทึกค่ะ และสามารถพิมพ์ใบเสร็จรับเงินออกจากระบบโปรแกรมได้ค่ะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างของใบเสร็จรับเงินค่ะ ซึ่งจะแสดงในส่วนของชื่อนามสกุล เลขทะเบียนสมาชิกค่ะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของเลขที่ใบสำคัญรับเงิน วันที่รับเงินค่ะ จะแสดงในส่วนของรายการที่รับเงิน จำนวนเงินที่รับ จะแสดงยอดเงินคงเหลือในแต่ละรายการค่ะ พร้อมทั้งยังแสดงในส่วนของผู้รับเงิน ผู้จ่ายเงินค่ะ และสามารถพิมพ์ใบสำคัญรับเงินออกจากระบบโปรแกรมได้ค่ะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของใบสำคัญจ่ายเงินค่ะ ในใบสำคัญจ่ายเงินก็จะเป็นในส่วนของการถอนเงินหุ้นค่ะ ถอนเงินฝากค่ะ การจ่ายชำระเงินกู้ให้กับสมาชิกค่ะ ขออนุญาตยกตัวอย่างในกรณีที่สมาชิกมาถอนเงินฝากค่ะ ค่ะ เราก็จะเลือกในส่วนของเงินฝากค่ะ ระบบของเราจะแสดงยอดเงินฝากออมทรัพย์คงเหลือให้ก่อนที่จะทำการถอนเงินค่ะ ทำการใส่จำนวนเงินที่ต้องการถอนค่ะ เมื่อเราได้จำนวนเงินเรียบร้อยเราทำการกดปุ่มบันทึกค่ะ และทำการพิมพ์ใบสำคัญจ่ายเงินออกจากระบบโปรแกรมค่ะ ในใบสำคัญจ่ายเงินจะแสดงในส่วนของชื่อนามสกุล และเลขทะเบียนสมาชิกค่ะ และก็จะเป็นในส่วนของใบสำคัญจ่ายเงินเลขที่วันที่จ่ายเงินค่ะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของรายการที่จ่ายเงินค่ะ จำนวนเงินที่จ่ายค่ะ และจะแสดงในส่วนของจำนวนเงินคงเหลือของรายการที่จ่ายค่ะ มีผู้จ่ายเงินผู้รับเงินค่ะ และสามารถพิมพ์ใบสำคัญจ่ายเงินออกจากระบบโปรแกรมได้ค่ะ ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นในส่วนของงานประจำวันค่ะ โปรดติดตามหัวข้อต่างๆ ในคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณค่ะ